สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับก็พบกันในคลิปที่ 2 ของฮานอยวันที่ 14 นะครับตุลาคม 2568 นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะต้องขอโทษนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้ให้ 4 กับ 2 เนาะไม่มาเลยนะครับพี่ๆแต่ว่าท่านใดที่ จับวินตารางเนี่ยก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับในรอบ VIP เนาะในรอบ VIP เนี่ยก็คือแตก 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวมาบนล่างเนาะสลับในสายจับวินนะครับพี่ๆเนาะในรอบ VIP นะครับมารอบสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้เขาออก5 571 กับ 57 เนาะ571 กับ 57 นะครับอันนี้ในรอบ VIP นะครับ ส่วนในตัวเจาะของผมที่ให้ไปเมื่อวานนี้ไม่เข้านะครับหลุดเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้เมื่อวานนี้ ส่วนในวันนี้นะครับผมชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับ วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม 2568 นะครับผม ตารางก็จะมีที่เลข 0 เลข 4 เลข 7 เลข 2 เลข 7 เลข 2 แล้วก็เลข 9 เลข 1 นะครับ สายวิ่งนะครับผมสายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 01 02 04 09 71 72 74 79 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 3 ตัวนะครับให้ไปที่ 7 0 2 0 7 1 นะครับผม 3 ตัวเนาะ0271 นะครับแล้วก็ 04 แล้วก็ 79 นะครับตารางจะเป็นที่เลข 0 แล้วก็เลข 7 นะครับเนาะวันนี้เนาะวันนี้ก็ขอให้แนวทางเนาะปังๆทั้งสายจับวินสายวิ่งสายลูดสายเจาะนะครับขอให้แนวทางเนาะมาก็แล้วกันนะครับขอบคุณ กับการเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ